ให้เสียงภาษาไทยโดย เอ็กด้า เอ๊ะ ที่นี่มันที่ไหนนะ ลองเข้าไปเล่นกันสักหน่อย วิ่ง วิ่ง มองพ่อง เออเฮ้ย เฮ้ย แม่ง ยิงแม่ง เออ มองพ่อง มองพ่องสิ ว้าย เงอะ มีใครอยู่เปล่า อ๋อ เฮ้ย โอ้โห สวรรค์โปรด ว้าว โอ้โห อือหืองำ อร่อยจัง เออใครทำกูเนี่ย โอ้ไม่ เออฮึบ เออ เออ ในนี้มันมีอะไรนะ เออ เออ เฮ้ย อะไรนะ เฮ้ย อย่านะ อย่านะ อ้าว อ๋อ ก็นึกว่าอะไร <laughs> อ้าว เพื่อนเราหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย หรือว่า เงี้ย เออ นั่นมัน หวัดดีเพื่อน ยิงแม่ง กูก็มี อ้าว หวัดดีเพื่อน อืม กูมีปืน ยิงแม่ง อย่า อย่า อย่ายิง นี่ เอื้อ โอ้ ขอบใจนะ <laughs> จัดการมัน ฮะ <laughs> เฮ้ย นั่น นั่น ยิงแม่ง ตามมันไป วิ่ง เฮ้ย เอ๊ะ เฮ้ย เออ โอ้ไม่นะ ยิงพ่อตัวเอง โอ้ย กลัวจังเลย จะเกิดอะไรขึ้นนะ นี่เพื่อน เอากาแฟไหม ขอบใจ <laughs> เฮ้ย ใครอะ เฮ้ย ฉันเปล่านะ ไม่มีอะไร เอ๊ะ อะไรเนี่ย เพื่อนฉันอยู่นี่ แล้วนั่นคือใคร เฮ้ย มันหายไปแล้ว ฮะ มองพ่องสิ ฟันแม่ง ฟันแม่ง เอื้อ โอ้ไม่ ฟันแม่ง ไม่นะ อย่า ฟาแม่งเลย เอื้อ โอ้ไม่ เสร็จกูละ นี่ปืนนี่ว่า เสร็จกูละ โอ้ไม่นะ ปัง ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับ ก็นะ ก็เป็นภาคครั้งที่สองของผมนะฮะ ถ้าติด ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ติชมได้นะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะ เดี๋ยวเครดิตทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปเลย สวัสดีครับ <laughs> เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ